นี่จ้ะ นี่คือหน้าตาของหอยเม่นนะจ๊ะเนาะ ส้มตำ ขนมจีน แล้วก็หอยหวาน หอยงวงช้าง หอยสารพัดหอยจ้ะ หอยจง หอยจูบ หอยกง หอยกาบจ้ะ มากินนำกันค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องจ้ะ มาค่ะ พามากินเนาะค่ะเนาะ ข้างๆ ก็จะได้ยินเสียงผู้ป่วยนอนเนาะค่ะเนาะ เสียงกรนคอกๆ อยู่จ้ะ นะคะ ตีจะพาพี่น้องมาชิมเนาะ มันสีมันพอดีแดงค่ะ อันนี้ตีทำการเอาไปย่างแล้วเด้อค่ะ เอาไปอบเนาะ นี่จ้ะ หอยเม่นแซ่บจ้ะ มันจะหอมเนาะ มันจะคือไข่อีหยังค่ะ บ่คือไข่ปลาเนาะจ้ะ หอมหวาน แซ่บจ้ะ หอยเม่น แต่เฮาใส่โชยุ ใส่ซอสลงไปเนาะ ก็สิเป็นอีกรสชาติหนึ่งจ้ะ อันนี้ตีบ่ได้ใส่หยังเลยค่ะ ทานได้หลายจ้ะ มันสิมีแบบว่า หอยเม่นหน่วย บางโตไข่มันก็จะบ่ใหญ่เนาะจ้ะเนาะ แซ่บจ้ะ หอยเม่นนี่แซ่บ เป็นตาไปเฮ็ดหน้าไอ้ซาชิมิจ้ะ แซ่บ เดี๋ยวจีพาพี่น้องซิมหอยก่อนจ้ะ ซิมหอยหมกเจ็บ หมกเจ็บเนี่ยค่ะ มันสิคล้ายอันหอยปังบ้านเฮาเนาะ ตรงหัวมันนะจ๊ะ แต่เฮาลวกโดนมันสิรู้สึกว่ามันจะหยาบนะ หอยหวาน ตัวใหญ่ๆ ค่ะ หลายแฮงจ้ะ หอยหวาน เนื้อฉ่ำๆ แบบนี้เลยค่ะ เนื้อมันจะกรุบ จะหวานจ้ะ สมชื่อว่าหอยหวานเนาะ หอยจูบ หอยจูบทานกับตัวใหญ่ๆ จ้ะ อุ๊ย หอยงวงช้าง หอยงวงช้าง แต่มันเห็นตัวน้อยจ้ะ น้องอย่าเบิ่งตัวมันนะคะ นี่น่าจะเนาะ ก็จะรูดตรงนี้ออกจ้ะ นี่ค่ะ หอยงวงช้าง แต่มันจะตัวน้อย น้อยกว่าหอยงวงช้างที่แถวแถบอเมริกงอเมริกาเพิ่นเก็บนะจ๊ะเนาะ แถวบ้านตีก็มีจ้ะ หอยงวงช้าง แต่แพงตัวน้อย อ๋อ ข้างจะกรุบเนาะค่ะ ตรงว่างเพิ่นนะคะจะกรุบ ตัวใหญ่อยู่เด้ อันนี้เฮาแช่ไว้ บ่ได้แช่ไว้โดนค่ะ แช่ไว้คืนเดียวมันก็เลยยังมีทรายอยู่ แซ่บจ้ะ หอยตลับ หอยนี่เพิ่งมาเจอท่านี่ค่ะ ท่าอื่นก็บ่เจอ ท่าบ้านจีก็เจออยู่ แต่ว่าน้อย แต่ว่าท่านี่หลายค่ะ ย่างเก็บเอาเลย เราจะรอให้น้ำมันลงคักๆ แล้วจะไปเก็บจ้ะ เก็บมาไว้ให้กิน หอยตลับน้อยบ้านเฮา เจ้าเอิ้นอีหยังคะ หอยอีหยังเลยจ้ะ ลักษณะตัวมันคล้ายๆ หอยแครง หอยคางเนาะ เราจะไปผัด ผัดไอ้น้ำพริกเผาไหมคะ ผัดกะเพราน้ำพริกเผาเนาะ อยู่แซ่บ หอยแครง หอยคางฝรั่ง หอยหวานแซ่บ แซ่บคัก มันหวานไหมจ๊ะ เดี๋ยวมื้อใดไปเก็บสิ เก็บมาไว้ให้กิน เก็บมาแล้วก็ลวก ลวกแช่แข็งเลยค่ะ ก็จะเป็นขายในร้านค้าเนาะ ชิมทุกอย่าง หอยหวานกับหอยเม่นชนะเลิศจ้ะมื้อนี้ ส่วนหอยแครง หอยคางเรากินดู๋อะเนาะค่ะ แต่หอยหวานเราได้มาโตกำลังกินนะ บ่ใหญ่บ่น้อยเกินไปเนาะ ถ้าใหญ่คักมันก็กินอันนี้จ้ะ จนมันหวาน มันไม่ต่อ ตัวรสนะ เดี๋ยวติพาพี่น้องซิมตัวนี้ส่ำนี้ซะก่อนจ้ะ แล้วจะกินหลังไมค์เนาะ จะบ่เฮ็ดคลิปยาวค่ะ 8 นาทีแล้ว จ้ะพี่น้อง คลิปวิดีโอนี้นะคะ ตีก็มากินให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ซะก่อนนะคะเนาะ เดี๋ยวมาพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ก็ยังมีคลิปต่อจากนี้นะคะ เป็นคลิปหอยแมลงภู่นะคะเนาะ ที่ไปเจอแหล่งมันแหละค่ะ แล้วก็หอยตลับนะคะ ก็จะลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ ส่วนคลิปกินเฮาก็กินพี่น้องเบิ่งส่ำนี้นะคะเนาะ สำหรับส่วนตัวนะคะ หอยทั้งเก็บมาทั้งหมดทั้งมวลเลยค่ะเนาะ ความรู้สึกตีเนาะ ถ้าเป็นเกี่ยวกับเท็กเจอร์เนาะค่ะ ก็จะมีหอยเม่นเนาะค่ะ หอยหวาน หอยจูบนะคะ ส่วนหอยอันเนี้ย ที่รู้สึกว่ามันต้องแช่โดนกว่านี้ค่ะ มันรู้สึกว่ามันมีทรายหลายเนาะค่ะ ไอ้พวกหอยจั่งซี้ แต่หอยอันนี้ก็แซ่บจ้ะ ตรงปากเพิ่นตรงอันนี้มันนะคะ มันจะกรุบๆ เนาะ ก็แซ่บคือกันค่ะ ก็ต้อง คือโดยรวมแล้วก็คือว่า โอเคเนาะ แต่ว่าหอยพวกอันนี้มันจะ หอยตัวนี้นะคะ มันจะมีความหยาบเนาะค่ะ มันจะเหนียวเนาะ แล้วก็มันจะทรายนะคะ มันจะมีทรายตรงอันนี้ข้างหลังเนี่ยได้ คือเราเก็บมาต้องทำความสะอาดดีๆซะก่อนค่ะ ก่อนจะกินเนาะ แล้วก็พวกหอยเนี่ยเราต้องแช่ไว้โดนๆซะก่อนค่ะ จนแช่ไว้จนโตมันคือแบบมันคายทรายคายหยังออกจนโตมันขาวนะคะ ตีคิดว่าจะมาเก็บมาผัดหยังซี้โอเคอยู่เนาะ นั่นล่ะจ้ะ ก็เอามาซิมให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ว่าหอยที่เราเก็บมาเนี่ยค่ะ เราก็มาซิมรสชาติให้เบิ่งเนาะค่ะ ค่ะ ส่วนคลิปวิดีโอนี้นะคะ ตีก็จะลาพี่น้องเฮาไปก่อนนะคะเนาะ พ้อกันคลิปหน้านะคะ ส่วนที่เหลือก็จะกินต่อกันหลังไมค์ค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย